ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะคะ ในเรื่องของ Active Learning เราจะได้ยินคำนี้มานานมากแล้ว แต่ว่าในสิ่งที่เราปฏิบัติเป็นรูปธรรมเนี่ยนะคะ ด้วยกระบวนการของ จี แพท ไฟว์ Step เนี่ยค่อนข้างจะเห็นเป็นรูปธรรมที่ทำให้คุณครูมีทิศทางที่ชัดเจนในการที่จะจัดกิจกรรมแบบ Active Learning ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่เด็กจะต้องได้รับการเรียนรู้ในกระบวนการ การจัดการเรียนการสอนในปัจจุบันเนี่ยนะคะ เราจะเน้นในเรื่องของกระบวนการมากกว่าที่จะเน้นในเรื่องของเนื้อหาด้วยสิ่งต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะ ความรู้ต่างๆเนี่ยมันมีมากมาย เพราะฉะนั้นกระบวนการในการแสวงหาความรู้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญในการจัดการเรียนการสอนด้วย Active Learning นักเรียนจะได้ ฝึกในการค้นคว้าด้วยตนเองในการที่จะรู้จักคิดรู้จักวางแผนทำงานร่วมกับผู้อื่นตลอดจนเรื่องของการทำสื่อในการนำเสนอต่อสาธารณชน แล้วก็ประเมินสิ่งที่ตัวเองทำได้ด้วยตัวเขาเอง ในสิ่งที่เราดำเนินการเนี่ยนะคะ อย่างที่ นำเรียนว่าในกระบวนการของการจัดการศึกษาในมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะ เรามีองค์ความรู้ มีครูบาอาจารย์ที่มีศักยภาพ มีทีมวิทยากรที่เป็นความร่วมมือที่มีความสามารถระดับประเทศ สิ่งที่เราดำเนินการเนี่ยมันจะไม่เกิดผลเลย ถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือ หรือได้โอกาสจากทางสำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในการที่เรานำองค์ความรู้ของเราเนี่ยเผยแพร่เพื่อการพัฒนาการศึกษา ในการจัดการเรียนการสอนด้วย Active Learning แบบ จี พาร์ท ไฟว์ Step เนี่ยนะคะ มันทำให้ เด็กได้มีการพัฒนาคุณครูเป็นนวัตกร นักเรียนเป็นนวัตกร สิ่งที่เราเห็นผลงานของเด็กมากมายในเขตที่เราดำเนินการอยู่เนี่ยนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้การจัดการเรียนการสอนมันสามารถที่จะบูรณาการได้ในทุกกลุ่มสาระที่คุณครูสามารถนำไปหยิบใช้ได้เลย เราจะเห็นว่าผลงานของ Active Learning ที่เราดำเนินการเนี่ยนะคะ เริ่มตั้งแต่ระดับประถมวัยนะคะ ในระดับการศึกษาประถมวัย ระดับประถมศึกษา จนมาถึงระดับมัธยมศึกษาในวันนี้เนี่ย เราจะเห็นนวัตกร มากมายหลายคนนะคะ แล้วก็มีนวัตกรรมที่มีพัฒนาการมากขึ้น ในระดับมัธยมเนี่ยจะมีการส่งต่อในกระบวนการทำงานจนถึงเรื่องของการหารายได้ได้ เราจะเห็นหลายๆส่วนเนี่ย ถ้ามีการพัฒนาต่อยอด นักเรียนสามารถที่นำไปประกอบอาชีพได้ เป็นอาชีพเสริม หรือว่า ไปใช้ในการทำมาหากินของเขาได้เลยค่ะ